สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่สวนหลังบ้านของบีเองนะคะ เพราะว่าบีกำลังจะโชว์ ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ที่สวนหลังบ้านให้ดูค่ะทุกคนกำลังสุกเลยค่ะช่วงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะโชว์ต้นองุ่นด้วยนะคะ และวันนี้ค่ะทุกคนเรากำลังจะไปบ้านพ่อปู่แม่ย่ากันอีกแล้ว เพราะว่าน้องสาวของมาร์ตินเลี้ยงวันเกิดที่นั่นนะคะ แล้วเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าผลไม้บ้านแม่ย่ามีอะไรสุกแล้วละให้กินอีกบ้างทุกคน เดี๋ยวเราตามกันไปดูนะคะ ปีนี้ทุ่งหลังบ้านของเราปลูกต้นข้าวโพดนะคะทุกคน ยังกำลังยังไม่โตเต็มที่นะคะ เดี๋ยวถ้าสูงเต็มที่เนี่ยมองไม่เห็นป่าเลยนะคะทุกคน มาค่ะเดี๋ยวบีพาไปดูต้นบลูเบอร์รี่นะคะ อยู่ด้านหลังค่ะ มีอยู่สองต้นนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มสุกแล้วค่ะทุกคน ถึงแล้วบลูเบอร์รี่เห็นไหมคะทุกคน เนี่ยลูกนี้สุกแล้ว อืม <laughs> อืม อืม อร่อยค่ะ มียังไม่สุกก็อีกเยอะเลยนะคะ นี่ก็ ด้านหลังค่ะทุกคน นี่ค่ะ โอ้เต็มเลย ต้องรออีกสักพักนะคะทุกคน ช่วงนี้แค่เพิ่งเริ่มสุกเฉยๆนะคะ อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะ <laughs> อาจจะได้ยินเสียงเด็กๆข้างบ้านหน่อยนะคะ ลูกหลานเขายังเล็กอะค่ะ เขาก็มานั่งที่สวนนะคะ เยอรมันอากาศดีๆนะคะ ยี่สิบเจ็ดองศา นี่ค่ะทุกคน สามลูกนี้สุกแล้วนะคะ เก็บไปก่อนเลยนะคะตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคนน่ากินไหมเอ่ย อืม อืม ช่วงนี้ยัง มันยังสุกไม่จัดนะคะ มันยังออกแบบ หวานๆเปรี้ยวๆอยู่อะค่ะ อืม อืม อันนี้บีให้ดูความสูงของต้นบลูเบอร์รี่ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็จะไม่สูงไปกว่านี้แล้วค่ะ นี่คือ แก่แล้วนะคะ ก็คือเต็มที่แล้ว ประมาณนี้ค่ะ ต้นบลูเบอร์รี่นะคะ ตรงนี้ก็สุกหลายที่ลูกเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเก็บไปเผื่อเด็กๆด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหม ออกม่วงเข้มๆนี่คือได้แล้วนะคะ ออกม่วงเข้มๆแล้วก็ตูดก็เข้มแบบนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ อืม โอ้ <laughs> ยังเหลือเยอะเลยนะคะ ที่มันยังเขียวๆอยู่อะค่ะทุกคน เนี่ย นี่เขายังไม่ได้แก่จัดกันนะ แก่จัดนี่หวานเจี๊ยบ ส่วนอีกต้นหนึ่งที่ลูกดกจริงๆที่บ้านของบีนะคะทุกคนก็คือต้นไวน์องุ่นค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ นี่คือต้นไวน์องุ่นที่บ้านนะคะทุกคน มันจะอยู่ตรงระเบียงที่บ้านแล้วนะคะ เราปลูกแล้วเขาก็เลื้อยของเขาไปทุกปีนะคะ นี่คืออายุประมาณแบบ ไม่ต่ำกว่า เจ็ดแปด ปีแล้วนะคะ บีดูความดกค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน นี่ยังไม่สุกนะคะ ต้องรอแบบ สัก บีว่าประมาณปลายสิงหาเรียกประมาณกันยาค่ะ กันยาตุลานะคะ จะสุก สุกแล้วมันก็จะหวานเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน มันเยอะมากนะคะ ดูสิทุกคน นี่ค่ะ จะมีเป็น พรมนะคะ สามแถวสี่แถวค่ะทุกคน ยาวไปถึงตรงนู้นเลย รสชาติขององุ่นช่วงนี้มันก็ยังไม่สุกแล้วบีว่ามันยังห่ามเกินยังแบบยังกินไม่ได้นะคะ จะเอามาทำคลุกน้ำปลา พริกอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่อร่อยบีคิดว่านะคะ อือหือ เปรี้ยวมากอะทุกคน แต่มันยังฝาดฝาดอยู่ บีว่าต้องรอสักพักหนึ่ง ไม่น่าเกินเดือนอะ ก็เอามาทำกินคลุกกับอ่า อ่าพริกป่นน้ำปลา น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ย น่าจะอร่อยนะคะทุกคน ไปค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรานั่งรถไปบ้านแม่ย่ากัน แล้วเราไปส่องผลไม้บ้านแม่ย่ากินกันด้วย แล้วบีว่า บีเห็นหญ้าตั๊กแตนที่แถวบ้านที่ใกล้ๆป่าบ้านแม่ย่านะคะ ตรงทางเดิน เดี๋ยวเราไปสำรวจอีกทีกันค่ะ เพราะบียังไม่เคยกินเลยค่ะทุกคน จะเป็นครั้งแรกถ้าเกิดว่า ใช่ที่บีคิดไว้นะ เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่าจะเจออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ได้กินอะไรบ้างค่ะ ที่แถวบ้านแม่ย่าค่ะ
ตอนนี้เรามาอยู่บ้านแม่ย่าแล้วนะคะ ก็จะมีขนมเค้กกาแฟนะคะ ให้กดดื่มกินได้เลยนะ จากนั้นก็จะมีพวกสลัดอะไร แล้วก็ผักต่างๆนะคะ ที่เตรียมกินกับพวกย่างนะคะ ทุกคนแม่ย่ากำลังเตรียมหั่นหัวหอมอยู่ค่ะ ในเตาอบก็จะเป็นขนมปังบาเก็ตนะคะ ไว้กินคู่กับบาร์บีคิวค่ะ
<laughs> พ่อปู่ย่างไส้กรอกนะคะ ไส้กรอกเยอรมัน
Grüße nach Thailand.
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวไปย่างเคบับด้วยค่ะทุกคน อืมพ่อปู่กำลังย่างไก่ค่ะ อืมจานมีค่ะทุกคนน่ากินไหม
คนนี้ชื่อคือจานค่ะ เป็นคนตุรกี เป็นเพื่อนพ่อปู่แม่ย่า แต่ก็สนิทกับบีมากเลยค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะ นี่คือแขกในงานค่ะ ส่วนเสื้อแดงไกลๆคือน้องสาวมาตินค่ะ เจ้าของวันเกิด
ค่ะทุกคนมาบ้านพ่อปู่แม่ย่าสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือ <laughs> กระแปงมาเก็บผลไม้ เดี๋ยวไปดูส่องผลไม้พ่อปู่แม่ย่ากันค่ะ ว่ามีอะไรสุกบ้างเดี๋ยวเก็บไปกินที่บ้านกัน โอ้ยทุกคนหมามุ้ยมันขึ้นมาเต็มเลยอะ <laughs> จะเก็บได้ไหมอะ โอ้ย เก็บไม่ได้อะทุกคน หมามุ้ยขึ้นเต็มเลย ได้ลูกเดียวละมั้งเนี่ยอันเนี้ย ตาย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  เรายังมีลูกนี้ที่พ่อเก็บได้อยู่นะคะ ลูกเนี้ย เปรี้ยวเลยค่ะ เอากระป๋องเรามาใส่นะคะ Wenn zu warm ist, kannst du reingehen, Luke.
Mir geht's nicht gut.
Ja, geh mal rein. Geh mal. Die. Geh mal rein. Hm?
Ist unangenehm drin.
Wow. โอ้ลูกแดงๆ ด้านหลังอีกเยอะเลยค่ะทุกคน แต่ว่ามีเก็บไม่เยอะเรากินเก็บแค่เรากินเล่นๆก็พอนะคะ ที่จริงผลไม้เนี่ยมีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะ ดู มา ชิมกัน เป็นไงหวานไหมหรือเปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยวค่ะ
อืมเปรี้ยวลูกนี้แบบ พอกัดแล้วมันแตกเป็นน้ำอะค่ะทุกคน ภาษาเยอรมันเรียกโยฮันนัสแบร์ก อืมอร่อยไหม ดูดดูดลื่นๆ อืม เก็บไปหน่อยนึงค่ะ ไว้กินเล่นที่บ้านเดี๋ยวไปเก็บอย่างอื่นต่อค่ะทุกคน ลูกนี้สุกแล้วค่ะทุกคนมันสีดำๆอย่างนี้ล่ะ แล้วมันก็จะหวานๆอมหวานๆอมเปรี้ยว ที่เราเก็บคราวที่แล้วมันจะเปรี้ยวๆนะมันยังไม่สุกที่มันเป็นสีสีอ่า เขียวๆนะคะนี่ตอนนี้มันสีดำแล้วค่ะทุกคน
Ach, dahin hat sich hin teleportiert.
<laughs> อย่า
Aber wo ist Tina?
ที่หน้าไปนู่นแล้วลูก พี่ที่หน้าบอกปวดท้องครับผม
Tina Kaffee?
ไม่ใช่ลูกเขาปวดท้องเฉยๆ
Bauchschmerzen.
อืม โอ้ดูสิลูกนี้ใหญ่เลย ต้องระวังนะคะ เนี่ย หมามุ้ยอยู่ใกล้ๆด้วยอ่ะ เก็บผลไม้ยังต้องระวังหมามุ้ยอีกไว้ เจ มาชิมผลไม้กับแม่มา
Was ist das? Ach, Stachelbeer.
อืมอันนี้ไม่ใช่ชตากะแบร์หรอลูกมันชื่ออันอื่น
Hä? Das Stachelbeer?
อืม นี่ค่ะ เอาไปกินเล่นๆ เอานี้อีกหน่อยนึง ชิมกันค่ะ น่าจะสุกแล้ว ยังเปรี้ยวอยู่เลย
Süß und sauer.
อืมหวานเปรี้ยวเนื้อดิหวานเปรี้ยว
Van Bio.
<laughs> อืม กินเล่นกันทุกคน
Stachel.
อืมอันนั้นกินได้ลูกไม่เป็นไร <laughs> ลูกแอปเปิลใหญ่ขึ้นนะคะทุกคน แต่ว่ายังไม่สุกค่ะ พรุ่งนี้สุกสิงหานะคะ ดูเห็นไหมคะความใหญ่เห็นไหมโอ้โห แต่บิว่าอย่างนี้น่าจะจิ้มน้ำปลาหวานอร่อยนะเนี่ย ความดกค่ะทุกคนดกมาก ทุกคนคะ บัวเพื่อนบ้านค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ คุ้นๆไหมทุกคน คุ้นๆไหมคะ สิ่งที่คนไทยชอบเก็บ คุ้นไหมคะมันคืออะไร หญ้าตั๊กแตนค่ะทุกคนแต่เนี้ยดอกมันออกแล้ว มันเริ่มแก่แล้วเราต้องเอาไอ้ยอดอ่อนๆที่ดอกมันยังไม่ออกนะคะ เดี๋ยวค่อยไปหากันค่ะทุกคนต้องมีแน่ๆเลยข้างด้านหลัง ดูน้องวัวไปก่อนนะคะ ลูกแพรก็เริ่มผลใหญ่ขึ้นแล้วนะคะทุกคน นะเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะแต่ยังไม่เสร็จนะคะ ต้องรออีกเดือนสองเดือนเลยอะถึงจะเสร็จ ทุกคนเคยเห็นต้นวอลนัทไหมคะเป็นต้นแบบนี้นะคะ มีใบแบบนี้นะ ต้นสูงใหญ่เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวบีจะซูมลูกมันให้ดูนะคะแต่ว่ามันยังไม่เสร็จนะนู่นมันเสร็จประมาณฤดูใบไม้ใบไม้ร่วงนะคะ เห็นผลมันไหมคะทุกคนนั่นนะคะ แล้วพอฤดูใบไม้ร่วงนะเขาก็จะตกลงมาค่ะแล้วก็แตกออกแล้วก็จะเป็นวอลนัทข้างในนะคะทุกคน ต้นลูกพลัมค่ะ ยังเขียวอยู่เลยอะ แต่ลูกพลัมนี่กิน ดิบๆไม่อร่อยนะคะ ฝาด ต้องรอให้ออกเป็นม่วงๆนะคะถึงอร่อย ถ่ายน้องวัวเพื่อนบ้านก่อนนะคะฮัลโหลน้องวัว เดี๋ยวเราไปส่องผลไม้ป่าตรงนู้นกันอีกต้นหนึ่งค่ะทุกคนที่บีชอบไปเก็บทุกปีบีว่ามันหวานมากแล้วมันลูกใหญ่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามันสุกหรือยัง ทุกคนจำลานงานอ่า พนันขี้วัวได้ไหมคะเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาเก็บหมดแล้วนะคะโล่งเลยค่ะเป็นสนามเด็กเล่นของหมู่บ้านนี้นะคะไปมาเล่นฟุตบอลอย่างเงี้ยได้ค่ะ มาถึงแล้วค่ะต้นที่บีชอบเก็บ โอ้ ยังไม่สุกเหมือนกันเลยอะทุกคนต้นเนี้ยถ้าสุกอะหวานมากเลยนะเนี่ย ยังไม่สุกค่ะดูสิ ลูกใหญ่ด้วยเห็นไหม ลูกพลัมนะคะต้องเป็นอีกพันหนึ่ง ยังไม่สุกเลยทุกคน ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมา หาเก็บใหม่ไว้ถ้าสุกนะคะ ตกลงที่เราเก็บได้วันนี้ก็ประมาณแค่นี้นะคะ <laughs> ไปกินเล่นๆค่ะ ดูต้น อ่าราสเบอร์รี่กันค่ะ เห็นไหมคะเป็นแบบนี้นะแต่วันนี้ยังไม่สุกนะคะทุกคน มันก็เลยยังไม่ค่อยมีเห็นไหมคะ มีหาดู ส่วนข้างบนเนี้ยเป็นแบล็คเบอร์รี่นะคะ ยังเยอะเลยค่ะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่สุกอ่ะ เลยยังเก็บไม่ได้นะคะดู แย่ดูสิ ใบสุกแล้วเราค่อยมาเก็บกินนะคะ ลูกนี้สวยมากเลยค่ะทุกคนแต่มันยังไม่สุกอ่ะ
Oder was?
นี่ยังเป็นรูปวันงานนะคะรูปที่บ้านตอนซื้อมาใหม่ๆนะคะ
Kennst du, weißt noch, wer, weißt noch, wer Elisabeth Weißt du noch, wer Elisabeth ist?
Oma Elisabeth, die lebt immer noch.
บ้านพ่อปู่แม่ย่า ดูพ่อปู่แม่ย่าทุกคน
Das ist diese mit der Brille.
อันนี้เป็นแม่ของพ่อปู่แม่พ่อปู่นะคะ
Ja.
แล้วก็นี่บ้านเสร็จแล้ว
Die so ein,
Doch, doch, ja, ja, das doch, das ist sie.
รูปแม่ย่าค่ะ
die so etwas braucht, um zu stehen.
ทุกคนคะนี่คือหญ้าตั๊กแตน เดี๋ยวบีจะเก็บกลับไปกินกับส้มตำที่บ้านนะ มาดูกันค่ะ <laughs> เก็บยอดอ่อนๆนะคะทุกคน ยอดที่ยังดอกดอกไม่ออกนะ แต่ว่าดอกมันก็กินได้นะคะ เพราะว่าดอกมันอะ รสชาติเหมือนถั่วนะคะทุกคน เก็บไปแค่นี้ก่อนนะ เพราะบียังไม่เคยกิน แต่ว่าดอกมันก็อร่อยนะ รสชาติเหมือนถั่ว อืม โอเคค่ะ เอาแค่นี้ก่อนนะ
Hier ist die Kleine, was, was Pressing angeht, auch Durchlaufphase dabei.
อันนี้เป็นช่วงที่ฝนตกหนักมากนะคะ ระหว่างการเตะทำให้ นักฟุตบอลหยุดเตะไป ชั่วคราวนะคะ แล้วก็มีลูกเห็บด้วยค่ะทุกคนตลกมากเลย เรานั่งดูที่บ้านแล้วก็เห็นเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะคะ ฝนตกแรงมากค่ะทุกคนที่ดอร์ทมุนด์นะคะ หลังจากนั้นน่ะเมฆฝนน่ะมาที่แถวบ้านบีด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าตอนประมาณตีสองนะคะ หลังจากที่แข่งเสร็จแล้วนะคะ สุดยอดมากค่ะการแข่ง ช่วงหลังพักครึ่งนะคะ เราก็เลยขับรถมาดูต่อที่บ้านค่ะ แล้วพวกเราก็กำลังอธิบายให้ทีน่าฟังนะคะ ว่าที่สนามฟุตบอลที่เยอรมันถ้าเกิดว่านักฟุตบอลเปลี่ยนตัวนะคะ ผู้ประกาศจะพูดชื่อแล้วผู้ชมก็จะพูดนามสกุลนะคะ เป็นเสียงดังลั่นทั่วสนามค่ะทุกคน
Ja, und verlieren jetzt den Ball, wa? Musiala! Musiala! Da ist er! Yes, Mann! Schön abgeschossen! Das war's. Der Drops ist gelutscht. siebzigste Minute.
Ich war, ich war für Musiala.